ฮะ สีแล้วหนาวนะเออแมนอยู่ มีปลาดุกบ่จ้ะ จ้ะ มาตลาดบ้านธาตุนาเวงจ้า เอาโต๊ะหนึ่งค่ะ อันหั่นแกงแล้วค่ะ เอาตัวหนึ่งหั่นแกง เอาตัวหนึ่งหั่นแกง เอาตัวนี้ด้วยจ้ะ เดี๋ยวหนูมาเอาเด้อ เดี๋ยวหนูมาเอา ตลาดบ้านธาตุจ้า มาหาหน่อไม้ไปแกงค่ะ สวัสดีจ้า
ค่ะ หาอะไรคะ
อันนี้เครื่องแกงหน่อไม้
เครื่องแกงหน่อไม้ อันนี้คือผักสะแงะจ้ะ
ผักสะแงะเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
เอาผักสะแงะ
มีผักสะแงะกับตูตอนนี้
บ่
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเอาเด้อ
จ้ะ
จ้ะ
ทางนั้นเด้ต้องการไหนอยู่คะ
อ๋อเอาพริก
จ้า400จ้า
ลองมาแล้วเราจ่าย
นี่จ้ะเดี๋ยวมาเอาเด้อ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
จ่ายเขาเร็วๆเขาจะจ่ายบู
จ้า
หาหน่อไม้กันพี่น้อง มีหน่อไม้อยู่บ่ซื้อเครื่องแกงผัด หน่อไม้มีบ่ หน่อไม้หน่อไม้
อันนี้ซาวอันนี้ซาวเป็น40เป็น50 70
เจอหน่อไม้แล้ว นี่เอาหน่อไม้ หน่อไม้อย่างไงนี่ ซื้อเครื่องแกงหน่อไม้ค่ะเป็นชุดแล้วค่ะ เอาชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งค่ะป้า น้ำใจนางน้ำนะคะ จ้ะ อันนี้เฮ็ด
20เฮ็ดขาว
เฮ็ดกระตันนี่ด้วยกัน
กระตันเป็น20
อ๋อเอาเฮ็ดกระตันไปใส่ก่อนพี่น้อง เฮ็ดกระตันไปใส่ จ้ะ ตลาดบ้านธาตุจ้า มีทุกอย่าง